วันนี้เรื่องเล่าเด็กข้างบ้านจะมาเล่าถึงตำนานเสือสมิงผู้ล่าในเงามืดในโลกใบนี้มีสัตว์ร้ายที่ไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดามันคือเสือที่ไม่ใช่เสือมันคือวิญญาณที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปตำนานของเสือสมิงเรื่องเล่าเก่าแก่จากป่าลึกของไทยที่เล่าขานกันรุ่นต่อรุ่นสัตว์ร้ายที่มีสายเลือดแห่งความตายและเวรกรรมในอดีตตามความเชื่อของชนบทโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคอีสานและแถบชายป่าคนเชื่อกันว่าเสือบางตัวเมื่อมันล่ามนุษย์มากพอวิญญาณของเหยื่อจะถูกหลอมรวมเข้ากับมันเสือจะกลืนกินไม่ใช่แค่ร่างกายแต่รวมถึงจิตวิญญาณเมื่อเวลาผ่านไปเสือตัวนั้นจะเปลี่ยนมันจะมีสติปัญญามีเล่ห์เหลี่ยมสามารถแปลงกายเป็นคนได้บางตำนานเล่าว่ามันจะกลายเป็นชายหนุ่มหรือหญิงสาวรูปงามเดินเข้าหาหมู่บ้านเพื่อหลอกล่อเหยื่อใหม่หากคุณเข้าไปในป่ากลางคืนที่ไร้แสงจันทร์เมื่อคุณเดินอยู่และมองเห็นใครสักคนในชุดขาวหรือชุดเดินป่าเก่าๆยืนอยู่ข้างทางอย่าเข้าไปทักหรืออย่าเดินตามเด็ดขาดเพราะบางทีคนที่เห็นอาจไม่ใช่คนจริงๆมีเรื่องเล่าเก่าแก่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับพรานหนุ่มคนหนึ่งที่เดินป่าตามลำพังในกลางดึกเขาได้ยินเสียงหญิงสาวร้องไห้ขอความช่วยเหลือด้วยความสงสารเขาจึงรีบเดินตามเสียงเข้าไปในป่าเขาเห็นหญิงสาวในชุดขาดวิ่นผิวซีดเผือดยืนตัวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เมื่อเข้าไปใกล้หญิงสาวนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆและสิ่งที่พรานเห็นไม่ใช่ใบหน้าคนแต่มันคือใบหน้าของเสือที่มีเขี้ยวยาวขาวโพลนพรานหนุ่มกรีดร้องแต่ก็สายไปเสียแล้วในเชิงตำนานเสือสมิงก็มีอยู่มากมายหลายประเภทเสือสมิงแท้เป็นเสือธรรมชาติที่กินคนมากจนวิญญาณกลืนกันเสือสมิงแปลงมนุษย์ที่เรียนวิชาลึกลับจนสามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในบางตำราเกี่ยวกับหมอผีสมิงสัตว์อื่นไม่ใช่แค่เสือบางพื้นที่เชื่อว่าสัตว์ใหญ่อื่นๆก็กลายเป็นสมิงได้เช่นหมาหมีหรือควายความกลัวเสือสมิงยังสะท้อนกฎแห่งกรรมคือผู้ที่ฆ่ามนุษย์จะต้องกลายเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปถูกสาปให้เวียนว่ายในวัฏสงสารของความกระหายเลือดอีกตำนานหนึ่งเล่าว่าเสือสมิงชอบล่าคนในยามที่พวกเขากลัวที่สุดเสียงกระซิบในพุ่มไม้เสียงฝีเท้าแผ่วเบาในความมืดคือสัญญาณว่ามันอยู่ใกล้ตัวคุณแล้วและถ้าได้สบตากับเสือสมิงโดยตรงมันจะสะกดให้คุณยืนนิ่งเป็นเหยื่ออย่างง่ายดายในบางหมู่บ้านชาวบ้านต้องพกยันกันสมิงหรือของขลังจากพระเกจิติดตัวเวลาต้องเดินผ่านป่าลึกเชื่อกันว่ายันพิเศษหรือเครื่องรางที่อาบด้วยน้ำมนต์จะช่วยเบี่ยงเบนสายตาและกลิ่นของสมิงได้มีตำนานจากภาคเหนือเล่าว่า ช่วงฤดูฝนของทุกปี จะมีเด็กเลี้ยงควายหายตัวไปเป็นระยะ ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเชื่อว่า เสือสมิงตัวเก่าที่เคยโดนยิงบาดเจ็บเมื่อหลายสิบปีก่อน ยังวนเวียนอยู่แถวนั้น บางคืนคนได้ยินเสียงเด็กหัวเราะกลางทุ่ง แต่ไม่มีใครกล้าออกไปดู เพราะทุกคนรู้ มันไม่ใช่เสียงเด็กจริงๆ เรื่องเล่าเด็กข้างบ้านจะขอนำเสนอเรื่องราวของสมิงในหลายๆประเทศ ประเทศไทย เสือสมิง ในความเชื่อของไทย โดยเฉพาะภาคเหนืออีสาน เสือที่ฆ่าคนมากเกินไป วิญญาณมนุษย์ที่มันกินจะสะสมอยู่ในตัวมัน เมื่อเวลาผ่านไปเสือจะมีสติปัญญาเหมือนมนุษย์ และสามารถแปลงร่างเป็นคนได้เพื่อหลอกล่อเหยื่อใหม่เสือสมิงบางประเภทเป็นหมอผีที่เรียนไสยศาสตร์จนสามารถกลายร่างเป็นเสือได้ ประเทศพม่านักเสือในพม่ามีความเชื่อเกี่ยวกับนัดหลายตน ซึ่งนัดแปลว่าวิญญาณ มีตำนานหนึ่งเกี่ยวกับเสือกลายร่าง ที่ถูกผีสิง วิญญาณนัดที่เคยเป็นนักรบทำให้เสือกลายเป็นนักล่าที่มีไหวพริบเหมือนมนุษย์ ในบางหมู่บ้านเล่ากันว่านัดเสือสามารถจำแลงเป็นคนในหมู่บ้านได้ เพื่อเข้ามาล่าคนในเวลากลางคืน ประเทศอินเดียว่าไทเกอร์ ตำนานทางอินเดียใต้ โดยเฉพาะแคว้นกรณาฏกะและทมิฬนาฑู มีความเชื่อเรื่องมนุษย์เสือ หรือว่าไทเกอร์ ที่คล้ายมนุษย์หมาป่า คนบางคนที่ถูกสาปหรือทำผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรง จะกลายเป็นเสือในยามกลางคืน และกลับเป็นคนในกลางวัน หมู่บ้านบางแห่งยังมีพิธีขับไล่วิญญาณเสือกลายร่าง โดยใช้หมอผีท้องถิ่นทำพิธีไล่ผีจากตัวผู้ต้องสงสัย ประเทศอินโดนีเซีย ฮาริมาจาเดียน ชาวมาเลในสุมาตราและบอร์เนียวเชื่อว่า มีพวกฮาริมาจาเดียน ฮาริมาจาเดียนแปลว่าเสือแปลง คือมนุษย์ที่สามารถกลายร่างเป็นเสือได้ ด้วยมนต์ดำหรือการถูกสาปแช่ง ตำนานนี้ผูกโยงกับหมอผีเสือ หรือพ่อมดเสือ ซึ่งทำพิธีกรรมเปลี่ยนร่างเพื่อล่าเหยื่อ ประเทศจีน ปีศาจเสือ ตำนานจีนมีเรื่องหูเย่า หรือปีศาจเสือ เป็นเสือที่บำเพ็ญเพียรในป่าใหญ่จนมีพลังปีศาจสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์เพศหญิง เพื่อยั่วยวนเหยื่อให้หลงเข้าป่า แล้วฆ่าและกินวิญญาณ มีนิทานพื้นบ้านของจีนหลายเรื่องที่เตือนว่า อย่าเชื่อหญิงสาวที่สวยผิดปกติในป่าเขา ประเทศญี่ปุ่น บาเคเนโกะ ถึงญี่ปุ่นจะเน้นแมว แต่มีตำนานเกี่ยวกับบาเคเนโกะที่สามารถแปลงเป็นสัตว์ใหญ่ มีบันทึกโบราณบางฉบับที่กล่าวถึงบาเคเนโกะที่กลายเป็นเสือในเขตป่าคิวชู และล่าเหยื่อในร่างสัตว์ใหญ่ ถือว่าเป็นการลงโทษผู้ที่ทำร้ายสัตว์ หรือสาบานผิดคำสัญญา ประเทศเวียดนาม โฮโหย ตำนานของเวียดนามกล่าวถึง เสือผีที่เรียกว่าโฮโหย หรือเสือกลายร่าง วิญญาณของนักรบที่ตายในสนามรบ และมีความเครียดแค้นแรงกล้า จนฟื้นคืนมาในร่างเสือยักษ์ คนโบราณเชื่อว่า หากเจอเสือในคืนเดือนมืด ต้องรีบปักไม้กางเขนหรือสวดคาถา เพราะเสือผีเกลียดกลิ่นศักดิ์สิทธิ์ ประเทศฟิลิปปินส์ ติกบาลัง โดยปกติติกบาลัง จะเป็นปีศาจม้ามนุษย์ แต่ในบางภูมิภาคมีตำนานว่ามีติกบาลังเสือ คือปีศาจที่มีหัวเป็นเสือ ร่างกายสูงใหญ่ ผิวกร้านเหมือนต้นไม้ มันจะหลอกให้คนหลงทาง เดินวนในป่าจนหมดแรง และกลืนกินจิตวิญญาณเหยื่อ ประเทศแอฟริกา เวรไลออน เผ่าในแอฟริกาตะวันตก เช่นเบนิน และไลบีเรีย มีตำนานเกี่ยวกับมนุษย์สิงโต หรือเวรไลออนนักล่าโบราณที่ทำผิดศีลธรรม จะกลายเป็นสิงโตในยามค่ำคืน คล้ายเสือสมิง แต่ในเวอร์ชั่นสัตว์ป่าแห่งสวรรณา กลุ่มประเทศละตินอเมริกา นากูอัน ชาวมายันและแอซเท็กเชื่อว่า นากูอัน คือผู้มีพลังเวทที่สามารถกลายร่างเป็นสัตว์ เช่นเสือจากัวและใช้พลังนั้นเพื่อล่าวิญญาณ หรือแก้แค้นศัตรู จากัวถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ในรูปแบบนากูอัน มักเป็นปีศาจที่นำความตายมาให้ เสือสมิง หรือสัตว์กลายร่าง มีในตำนานแทบทุกมุมโลก มันสะท้อนความเชื่อเรื่องเวรกรรม ความกลัวสัตว์ร้าย และความไม่แน่นอนของธรรมชาติ เสือสมิงไม่ใช่แค่สัตว์ มันคือการกลายร่างของบาป และความแค้น ในความเชื่อโบราณ ดังนั้นเสือสมิงจึงไม่ใช่แค่สัตว์ในนิยาย หรือสัตว์ที่น่ากลัว แต่มันคือภาพแทนของความกลัวในจิตใจมนุษย์ ความกลัวที่ว่า บางครั้งไม่ใช่เพียงแค่กลัวสัตว์ร้าย แต่กลัวด้านมืดของตัวเราเองป่าใหญ่ที่เงียบสงัดในยามค่ำคืน บางครั้งไม่ใช่เสือที่ล่าเรา แต่เป็นเงาของตัวเราเอง ที่ล่าเราจนไม่เหลือชิ้นดี คืนนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ จากมุมมืด หรือเห็นเงาอะไรบางอย่าง ลอดผ่านแสงจันทร์ อย่าทัก อย่ามอง และอย่าลืมกระซิบเบาๆว่า ฉันไม่เห็นเธอ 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 แล้วภาวนาให้เช้าไวๆ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องเล่าถัดไป